สวัสดีเจ้าเพื่อนๆพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ที่ฮักทุกทุกท่านเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำคั่วจิกุ่งเจ้า ก็มีจิกุ่งนะเจ้า ได้เอาไส้ออกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ถ้าเป็นซื้อตังบ้านป้าน้อมกับตัวละสองบาทนะเจ้า แบบนี้เนาะ อันนี้น้องสาวเปิ่นเอามาให้เนาะ เมื่อวันก่อนได้ทำชุบแป้งทอดนะเจ้า ก็อร่อยไปอีกแบบเนาะ วันนี้พ่อลุงเปิ่นจะเอามาคั่วเจ้าคั่วเค็มอีเนาะ คั่วเค็ม พ่อลุงเปิ่นชอบกินแบบนี้เนาะเจ้า มันจะทำง่ายๆเนาะ เดี๋ยวป้าจะปรุงรสก่อนนะเจ้า ปรุงก่อนตีจะเอาไปคั่วนะเจ้า เตรียมชามนะเจ้า แล้วก็เอาจิกุ่งลงไปเนาะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายอย่างนะเจ้า ก็จะใส่รสดีเนาะ ป้าจะใส่รสดีลงไป เพื่อนๆปรุงรสตามชอบเลยเนาะ ชอบแบบไหนก็ปรุงไปแบบนั้นเจ้า ก็จะใส่รสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาว เอาละเนาะ เดี๋ยวจะเค็มเกินเจ้า แล้วก็คลุกเคล้าเจ้า ส่วนผสมให้เข้ากันเนาะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ เราไปคั่วกันเลยเจ้า ตั้งกระทะแล้วก็เอาน้ำสะอาดเจ้า เทลงไปเนาะ แล้วก็เปิดไฟเจ้า ป้าจะคั่วแบบบ่ใช้น้ำมันเลยเนาะ ใช้น้ำคั่วเอาเจ้า แล้วก็เอาจิกุ่งลงไปเลย ใส่ไปหมดเลย แล้วปิดฝาอบไว้สักกำเจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูกั๋นใหม่เนาะเจ้า ทีนี้มาเปิดฝาดูกั๋นเจ้า อืม หอมแล้ว หอมแล้ว เจ้า ตั๋วตี้ไข่ๆ กั๋น น้ำมันก็จะออกมาเนาะ น้ำมันจิกุ่งออกมา คั่วเอาจ๋นน้ำแห้งเลยนะเจ้า หอมแล้วเจ้า ใก้จะสุกแล้วเนาะ จิกุ่งนอกจากทอด อ่า คั่วแล้วก็เอาไปแก๋งได้ตวยนะเจ้า แก๋งใส่ผักก็ได้นะเจ้า ป้าจะชิมผ่อก่อนนะเจ้า ว่าสุกหรือยัง อืม ฮ้อน เป่าก่อน อืม สุกแล้วเนาะเจ้า ลำขนาดเจ้า คั่วเอาจ๋นน้ำแห้งเลยเนาะ สุกแล้วเนาะ ไปตักใส่จานกั๋นเลยเนาะเจ้า ปิดไฟ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะเจ้า คั่วจิกุ่ง หรือจิกุ่งคั่วเนาะ เสร็จแล้วได้เวลากิ๋นข้าวพอดี มาเจ้าเพื่อนๆ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้าปี้น้อง ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า